เธอเติบโตในโลกใต้ดิน หมัดของเธอไม่เคยมีความลังเล และอดีตของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลที่ไม่มีใครเห็น นี่คือเรื่องราวรอยสักของ Vi นักสู้แห่ง League of Legends รอยสักของ Vi นั้นมีความเป็น tribal ผสมผสานกับ geometric ดูดุดัน มีลายเส้นที่คมชัดและหนา ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเกราะป้องกัน ซึ่งรอยสักของเธอจะอยู่บริเวณแขนทั้งสองข้าง โดยเฉพาะตั้งแต่หัวไหล่ลงมาจนถึงปลายแขน เป็นส่วนที่ใช้ในการออกหมัดและแสดงพลังของเธอ รอยสักของ Vi คือสัญลักษณ์ของพลัง ความแข็งแกร่ง และจิตวิญญาณนักสู้ ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ และใน Golden Spatula Vi ก็คือแท้งแนวหน้าที่ไว้ใจได้ ถือเป็นตัวแบกที่ขาดไม่ได้ในช่วงต้นถึงกลางเกม และถ้าคุณอยากให้พลังของ Vi แสดงออกมาได้มีประสิทธิภาพสูงสุด comp ที่เหมาะกับเธอที่สุดตอนนี้ก็คือ Vanguard Kog'Maw ด้วยความอึดของ Vanguard และความแข็งแกร่งของ Vi จะช่วยให้ Kog'Maw ที่เป็น carry หลักรีด damage ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ นี่แหละคือพลังของ Vi ที่ไม่ได้สื่อผ่านแค่บนรอยสัก แต่ยังแสดงมาถึงในสนามรบของ Golden Spatula อีกด้วย หากคุณชอบเรื่องรอยสักที่ผสมกับเรื่องเกมแบบนี้ ก็สามารถกดติดตามช่อง Blackthornix ไว้ได้เลย เพราะทุกรอยสักมีเรื่องเล่า